กราบสวัสดีชาว Seven Knights ทุกท่านด้วยนะครับผมก็อยู่กับผม UNKNOWN นะครับกับคลิปของ Seven Knights กันอีกเช่นเคยนะครับก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับจะมาแจกโค้ดที่สองนะครับของเดือนพฤศจิกายนนะครับเป็นโค้ดของ Nintendo Switch นะครับเป็นการฉลองนะครับ Seven Knights Time Wanderer นะครับ ก็โค้ดเนี่ยจะแจกหนึ่งล้านทองนะครับก็สำหรับการใส่เนี่ยก็สามารถกรอกได้เลยนะครับว่า Play เจ็ด เค Switch นะครับแต่ว่าถ้าใครกรอกไม่เป็นเนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนกรอกด้วยนะครับผมก็ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้โหลด wallpaper เนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนโหลดอีกรอบนะครับแล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะแจกสองโค้ดนะ ก็สำหรับอีกโค้ดหนึ่งนะครับก็เป็นโค้ดของคลิปที่แล้วนะครับเป็นโค้ดแรกนะครับของเดือนพฤศจิกายนนะครับก็สำหรับใครที่ใส่โค้ดไม่เป็นนะครับก็ให้เราเข้าไปที่หน้าแจ้งเตือนนะครับหรือว่าทางซ้ายมือนะครับจะเห็นเป็นรูปโทรโข่งนะครับก็ให้เรากดเข้าไปนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะมีขึ้นว่าคูปองนะครับให้กดคูปองแล้วก็ไปที่หน้าของลินนะครับหรือว่าที่เขียนว่าคูปองกิจกรรมฉลองครบรอบห้าปีนะครับแล้วก็ สามารถใส่ได้เลยนะครับว่า Play เจ็ด เค Switch นะครับเราจะได้หนึ่งล้านทองพอดีนะครับส่วนอีกโค้ดหนึ่งนะครับเป็นโค้ดของคลิปที่แล้วผมกรอกไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่ามันกรอกซ้ำไม่ได้ก็เดี๋ยวผมจะเอารูปขึ้นให้ดูนะครับ ก็นี่นะครับเป็นรูปของคลิปที่แล้วนะครับก็กรอกได้เลยนะครับจะได้รับสองร้อยกุญแจนะครับผมโอเคครับผมต่อไปก็จะไปสอนโหลด wallpaper นะครับก็ ให้เรากดใต้ลิงก์ description ของผมได้เลยนะครับจะมีลิงก์ของทางฟอรัม เจ็ด เค อยู่นะครับก็กดเข้าไปเลยนะครับก็หลังจากที่กดลิงก์ใต้คลิปของผมนะครับก็จะขึ้นหน้านี้นะครับเป็น หน้าทางการนะครับของฟอรัม เจ็ด เค นะครับก็จะมีแจก wallpaper นะครับทั้ง พี ซี นะครับหรือบนคอมแล้วก็ mobile ของโทรศัพท์นะครับก็จะมีขนาดต่างๆให้เราเลือกนะครับก็ สำหรับวิธีการโหลดนะครับก็ให้เราเนี่ยเลือกรูปที่เราอยากจะได้นะครับแล้วก็กดเข้าไปครับผมจากนั้นเนี่ยก็ให้เรากดค้างครับแล้วก็กดบันทึกได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ดูด้วยนะครับก็แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับผมก็เปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สำหรับโค้ดสองโค้ดนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันจะกรอกได้ถึงเมื่อไหร่นะครับก็น่าจะสิ้นเดือนนี้นะครับผมก็ใครที่ยังไม่ได้กรอกเนี่ยก็อย่าลืมไปกรอกกันด้วยนะครับแล้วก็สำหรับ wallpaper เนี่ยสามารถโหลดได้ฟรีๆเลยนะครับผมก็ ทั้งหมดนี้นะครับก็จะมีอยู่ทั้งในคลิปนะครับแล้วก็ใต้ description นะครับผมก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ Subscribe นะครับผมก็เหมือนเดิมครับผมก็ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับก็ไปแล้วครับผมบายครับ
Hear the children sing aloud. It's music till the wick burns out.